ในช่วงก่อนงานบุญเดือนสิบข้างแรม ชาวนาถือว่าเป็นช่วงที่ข้าวกำลังตั้งท้อง สัตว์น้ำกำลังเจริญเติบโต ทำให้เหมาะกับการวางเบ็ดสำหรับชาวนายิ่งนัก
สมัยเดิมไอ้ก็ เริ่ม นะเริ่มไอ้จะทุ่งเนาะ พอจะทุ่งปุ๊บก็ เริ่มใส่เลย วิชาต่อตะบ้าโรข้างๆร่องกับโพบุญจ้านำสนับ นั่นนี่ต่อก็ต้องเกลือ บาเจ็ดกล้ำเจ้ากล้ำกับโพบุญจ้าแล้ว
เลยนะ ก็ตัวสากนี่คือหนึ่งใส่เกลือแรงตัวสาก เดือน10เดือน9เดือน10สมัยลูกก็เลย เราถึงใส่ลูกก็ใส่ทรูนั่นโด แต่ตัวนี้เราตานใส่ตัวแล้วเราใส่ทรู
เตอนั้นเตอนี้เตอ
ตัวเดือน11เราตาใส่ตัวแล้วอันใส่ทรู ใส่ทรูใส่รอบ
ปูนและน้องๆชาวกวยจากบ้านโพธิ์กระสัง ก็ยังมีการวางเบ็ดกันเป็นประจำ
ไม่เปิดนะ
เปิดเต้นเต้นเปิดเต้นแบตแซงกับเปิดล็อกก็โทษตะเบ้ย
กะแอ
กะเสียเบื้องคันเตียกะไอ้ไฮแรงเลยดอง ไอ้บ่ไฮแรงอะไรก็โทษ บ่นายี่ไฮแรงก็ ยับตื่น ไอ้นางเสียบอตะลาเยี่ยมตอนนบี
การวางเบ็ดของพวกเขาเป็นการนอนค้างคืน เพื่อสะดวกในการตรวจดูปลาที่ติดเบ็ดเป็นระยะเป็นระยะ
บอยกายไปออกก็เยี่ยมเบอร์รอบไปรอบนี่ อะไรก็เยี่ยมเดิมเรื่องต่อไปอะไร ต่อไปแต่ตอนปอล แซงเคมีก็ อะไรไอ้กับเลิก กับหนะนุกับดุง กับตำบลอะไร พ้น ทำลายเลย ก็มาแน่ก็ชนะไอ้บีเลยก็มาแล้วไอ้ ก็เดินปลาเดินมาบ่หรือก็สารเคมีบ่เนี่ย ก็มาแน่ กายบีเลย
แม้พวกเขาจะรู้และเข้าใจดีว่า ปลาที่เขาได้จากทุ่งนาแห่งนั้น จะมีสารพิษตกค้างมากหรือน้อยก็ตาม พวกเขาก็ยังมองว่าเป็นวิถีหนึ่งที่ได้สืบทอดมาแล้วนานเท่านาน หรือหากซื้อปลาจากท้องตลาดก็ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าปลาเหล่านั้น จะมีความปลอดภัยมากน้อยเพียงใด นักเรียนลูกชาวนากับครูอัตราจ้าง กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพธิ์กระสังข์ รายงานค่ะ